สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ แกะดอกลำโพงออกจากตู้นะครับ ผมได้ติดกาวสองหน้าไว้รอบขอบนี้นะครับ แล้วปรากฏว่ามันติดแน่นมากนะครับ แต่ทีนี้พอจะแกะดอกออกมานี้ ปรากฏว่าแกะยากมากนะครับ ผมจึงหาวิธีหลายรูปแบบมากนะครับ จนมาเจออยู่วิธีหนึ่งนะครับ ที่ พอจะใช้ได้ผลบ้างนะครับ ทุ่นแรงเราไปเยอะนะครับ โดยการใช้ น้ำมันเบนซินครับ ผมหาซื้อสลิงฉีดยาแบบนี้นะครับ จากร้านขายยามานะครับ แล้วก็ทำการดูดน้ำมันเบนซินนะครับ มานะครับ ทำการฉีดน้ำมันเบนซินนี้ เข้าไปที่รอบลำโพงนะครับ ตรงที่มันเป็นเอ่อเป็นเนื้อของกาวสองหน้านะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ให้ทั่วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันเบนซินนี่มันซึมเข้าไปในเนื้อของกาวสองหน้านะครับ มันจะทำให้เนื้อกาวอ่อนตัวครับ เราก็จะสามารถแกะออกได้ครับ นี่ผมก็ฉีดเข้าไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็จะมาลอง มาลองแงะดูนะครับนะครับ ผมลองแงะดูสักหน่อยแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันออกง่ายมากนะครับ แต่ว่าต้องใช้แรงสักหน่อยนะครับ แต่ดีกว่าที่ไม่ใช้อะไรเลยนะครับ ถ่ายมือเดียว ก็ บากสักหน่อยนะครับ ถ่ายมือเดียว ผมเอาทั้ง เหล็กงัดยางทั้งไขควงแงะออกนะครับ กว่าจะออกได้นะครับ หลังจากที่ฉีดน้ำมันเบนซินแล้วมันก็เอาออกง่ายขึ้น ประมาณนึงนะครับ แต่ต้องใช้แรงในการแงะสักหน่อย ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่งัดอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ได้มาแล้วครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแต่ ความพิถีพิถันของ คนที่แกะนะครับ ผมนี่ก็ไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ เพราะว่าตู้นี้ผมจะไม่ใช้แล้ว จะทิ้งแล้วครับตู้นี้นะครับ นี่คือสภาพดอกที่หลังจากเราแงะออกมาแล้ว ประมาณนี้ครับผม กาวสองหน้าติด โอ้โห เหนียวจริงๆครับ กว่าจะแกะออกได้ นะครับ เราก็ใช้น้ำมันเบนซิน ฉีดเข้าไปบริเวณเนื้อของกาวสองหน้านี้นะครับ แล้วมันก็จะอ่อนตัวลงนะครับ จะสามารถ แกะได้นะครับทำให้มันทำให้เราแกะง่ายขึ้นนะครับอ่า เป็นเทควิธีอีกวิธีการหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับของคนที่ เจอปัญหาการ เอากาวสองหน้าติดที่ขอบลำโพงแล้วแกะออกยากนะครับ โดยใช้น้ำมันเบนซินนะครับฉีดเข้าไปตรงบริเวณ เนื้อของกาวสองหน้านี้นะครับลองทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ